สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่รับชมช่องเฟิร์นนะคะ เที่ยงเที่ยงร้อนๆไม่รู้จะทำอะไรทุกคนนะทำเมี่ยงหมูเมี่ยงกุ้งกินดีว่านะ โรนเพื่อ นี่คนทำ
ใส่ลูกเพชรแล้วก็ไอ้นมถั่วตัดนะ
เออ
เออแล้วก็น้ำตาล
ถ้าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่ร่อยไม่เข้า
อืม ถึงต้องใส่นมถั่วตัดไปกันนะ
มัน น้ำดีนะลงน้ำ
อืม ส้มนาวตอนนี้โลต้องโรยเลยดีบ้านเราทุกคน
มันแรงนะ
เออเพลงทุกอย่างเลยแต่คนก็ไม่ตกตอนนี้คือโรนเนี่ยเลย โรนนิดหน่อย ที่ไหนคนตกกันมั่งอะบ้านคุณไม่ตกเลย จะอยู่แบบนี้มันจะข้นๆ ถ้าเราใช้ถั่วมันพอกินถึงมันมันๆนะน้ำจิ้มถั่วตัด กินกับเมี่ยง เมี่ยงหมูเมี่ยงกุ้ง เอามา โอเค
เออ
เผ็ดเลย
เป็ดเอง
ยอดหนันทกิจเลย
เป็ดบี้เลย
อืมเผ็ดแดง
เออ ใช่น้ำตาเล็ดเลย
<laughs> ถึงทำเองนะก็นั่นเอง
กินหมูกัน
นี่คนก็ลวกเส้นไว้แล้วนะลวกเส้นมีไว้เลย ยังรอกุ้งลายน้ำแข็งอยู่ นี่กุ้งควรเอามาลายน้ำแข็งอยู่กับหมูพอดีวันนึกว่าในตู้เย็นว่า ลายไว้เร็วผมมาทำท่าที่ทำเลยทุกคนเนาะอืม กุ้งนี่หมูเดี๋ยวต่อควาน ยังไม่ได้ลายไว้ที่ นี่กุ้งนี่ใช้ได้เลยนี่เดี๋ยวเอาไปลวกก่อน หมูเลยก็เมื่อในนี่โรมันลายถึงเดี๋ยวเอาไปลวก อืมกุ้งโปะเรียบร้อยแล้ว น่ากินจังเลย ไอ้ร้อนนี่ใต้ทุกคนเอ้ยแห้งแรงนี่ เลยที่ต้นไม้แต่อยู่ เฮ้ย
ลูกเป็ดนี่มันแรงได้ลูกเป็ดเอง
น่าวะ ร้อนนี่ชักเลยทุกคนเออ แห้งแรงอย่างแรงเลยตอนนี้บางคนไม่ตกเลยเป็นช่องเดือนเลยแต่มันไม่ตกแห้งแรงมากมาก เนี่ยหญ้าที่ตายไม่เร็ว ถึงน้ำก็รถไม่ไหวกันหน่วยสิบบาททุกคนเนาะ เนี่ยที่ต้นไม้ด้วยอยู่ เช่าไปหมด ร้อน อืม ระหว่างรอหมูนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้ ลวกกุ้งพลางๆก่อน นะ หมูควรก็ตั้งน้ำเลย เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ใส่กุ้งลงไปน้อยๆตัวแดงๆก็ขึ้นจ้ะ อยู่ในน้ำจิ้มข้นๆน่ากินมากแต่รับรองความเผ็ดใช่ไหมพี่
ปิดน้ำตาเล็ด
อืม เราว่า เรากินเผ็ดไม่ไกลเก่งหนึ่งกันเหมือนเปงกันนะหน้าบางทีน่ะ ยันแล้ว
ต้องกินมาก
น้ำเดือดเนี่ย เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะ <laughs> เปลี่ยนตัว เดี๋ยวแต่รอน้ำเดือดก่อน นี่ทุกคนเลยนะฝนน่ะน่าสวยมาก อ่าหน้าฝนจะไปเจอมันไอ้สัปดาห์นึงฝนไปเจอวันนึงใช่ไหมถึงฝนก็เอามาถึงแพ็คใส่ถุงมาแบบนี้มันจะกินได้จะกินได้นานนะทุกคนเอามาล้างแล้วก็เอามาแพ็คไว้ใส่ถุงแบบนี้นี่โดหมู นี่โดหมูคือโดเซโครงนี่ นี่อันชายไปเบ้าแล้วเห็นเรือไม่ทำไรแล้ว นี่คือไก่ นี่คือ
โอเค
ปลาเกตจ้าทุกคนปลาเกตปลาเกตนี่แม่ให้ แล้วก็มึก แต่ว่าหมูนู่นฝนเอาไปแช่อยู่จริงๆนั่นคือฝนจะรับไปเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไว้เลยทุกคนคือแพ็คไว้คือว่าถ้าเราทำแบบนี้นะของมันจะ คงสภาพแล้วก็อยู่ได้นานมันจะสดอยู่เพอ แต่นั่นแหละก่อนที่เราเตรียมมาแพ็คเลยทุกคนเราต้องล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาแพ็คแพ็คแพ็คไว้ทำไว้ทีทีละแก้งทีละแก้ง พอเตรียมมาแก้งค่ะ
เรียนนะนี่
เอามาที่ด้านซึ่งเรียนเรียนนะคะนี่คือเรียน ทุเรียนนะเปิดได้เขาเลยดิ ทุเรียนนี่ เป็นทุเรียนสุกนี่
เราไม่กินถึงไว้ทำนมหวาน
ใช่เพราะว่า มันพอกินนึงมันเอ้ยทุกคนพอกินนึงมันเอ้ยถึงฝุ่นไก่
มันเรื่อ
เออมันเร่อกัน <laughs> ถึงพี่หมายว่าเอา เก็บใส่ปุกไว้อยู่ได้หลายปีเลยแต่ว่าต้องแช่มันเป็นน้ำแข็งนะเป็นฟิตไว้นี่สองปุกเลยจริงๆมาว่านี่แล้วนะทุกคนนะเรียนทุกเนี่ยเฟิร์นเอาไปให้แม่มาเข้าห่านไปส่องปุก ถึงกาเพิ่งเอาไปให้แล้วใช่เออยังอยู่ที่บ้านแม่อีคือเมื่อเวลาที่ทำเหนียวน้ำเทเรียนก็คือเราเอามาทำเอามาลายน้ำแข็งแล้วเอามาทำถึงนี่การลมม่วงลมม่วงดองไง นี่เอามาแพ็คก่อนได้กินได้เป็นปีๆเลยทุกคน นี่โลชิต โลชิตนี่แม่ให้มาสองตุ้ง กินไม่หมดก็เอามาฟิตไว้คือไม่ไหวเลยนะคะทุกคนถ้าว่าเราฟิตไว้ของมันจะคงสภาพอยู่ได้นานมากๆเลย เต็มว่าตู้เย็นตรงทางไม่เลยนะ นี่พักเนี่ยฝนเปลี่ยนไว้แล้ว นี่พักเทที่กินกับเมี่ยง มีพักไอ้นู่นกันนะทุกคนเนอะ นี่มีพักสลัดแต่กากวางตุ้งกวางตุ้งอะไรไม่รู้เย่ไม่ถูก มาเต็มไอ้อัดที่ใต้ นี่โมว่าทำนมจีน ผักดองก็ยังเหลือ ถึงถึงนี่เนี่ย นี่คือ เอาเองมาเปิดไอ้นี่ลมม่วงดองดองเกลือนี่มันจะอยู่แบบนี้ ที่เฟิร์นเอายกไว้กินแบ่งไว้กินนี่คือลูกม่วงเบาบ้านเฟิร์นเขาเรียกลูกม่วงเบาถึงเอามาดองเกลือไว้สามคืนเอามาล้างนะทุกคนนะล้างเสร็จเอามาแพ็คใส่ปองไว้ ไว้พอกินพอ ถึงในเทเหลือเราเอาฟิตไว้เลยฟิตไว้ เอาฟิตไว้เลย น้ำเดือดเดี๋ยวดูสิ แต่อยู่ได้นานแน่ทุกคนเออเชื่อได้ แล้วมันประหยัดว่ากันเฟิร์นคิดว่านะการที่ว่าเราไปซื้อไม่เอาทีครึ่งเองเอาทีครึ่ง
มึงนะ
อืม มันประหยัดว่าทุกคนเออ
พอนะ อย่างหมูแล้วนะ
เออได้เลย คนๆพอตัวแดง อืม เนี่ยเลยไม่ว่าเนื้อสัตว์หรือว่าเนื้ออะไรนะคะทุกคนของเลยถ้าเราฟิตไว้ในตู้เย็นคือเราได้มาสดๆอันทุกคนล้างล้างล้างแล้วก็แพ็คไว้ เดี๋ยวมันจะสดอยู่ตลอดเลยนะนี่เลยเตี่ยกุ้งย่างเด้งเลย
กุ้งนี่ก็เอามาแต่หน้ากุ้ง
กุ้งจะหนากุ้งนะคะพี่ใหม่ว่าแม่ แม่เก๊ๆไว้เรียบร้อยไหม นี่เดี๋ยวเด้งเนื้อเด้ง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 เลยทุกคน
ไว้นะ
คือสดมาเลยไม่ว่าของอะไรทุกคนจำเฟิร์นไว้เลยนะวิธีการทำนมอาหารที่ได้กินได้นานนั้นทุกคนเอาแพ็คใส่ถุงแล้วก็ฟิตฟิตฟิตไว้เลยในตู้เย็นนั่นแหละแล้วกินได้เป็นเดือนเดือน วันนั้นเมื่อเลือดปีใหม่มันฟิตไว้เนื้อกวดนะตะกวดอ่ะ ปีใหม่ฟิตไว้ประมาณเอาทำไม ฟิตไว้ประมาณ กี่เดือนนะเอง
ปีม
โอ้เราเราปีเราปีเลยมึงน่าเป็นปีเลยแต่ว่าเดโรโรประมาณปีนึงได้แน่นอน
ได้นะ
ได้ครับ ทีหลังลองเอามา แช่น้ำไหมทุกคนเอามาแช่น้ำไว้เสียไม่เสียไม่เสียสรุปเอามาแกงเจ๊เพื่อนได้แล้วอร่อยเหมือนเดิมรสชาติ มันจะไม่จืดกันถ้าเราเอาไปฟิตไว้ในห้องฟิตอะนะ แต่นั่นแหละเดี๋ยวอยู่กินกินได้นานทุกคนเนอะ เห็นเนื้อที่นี่ อืมเนื้อแดง
ไหนอ่ะ เนี่ย
อืม
เนี่ย โอ้
<laughs> ร้อนร้อนเอาไปตั้งไว้
โห
ยังน่ากินเลยทุกคนเลยที่เนื้อแดง
หมูแล้ว
นี่อย่างรวมหมูเอาหมูอันก่อนเนอะเอารวมหมูเทเลือนก่อนก็ได้
หมูไป
นี่หมูนั่นฝนกว้านยกไว้ ถึงว่าไม่พอแน่กันกินเมี่ยงหมูถึงกันเลยว่าเออเดี๋ยวไว้นิดก่อนเอาอีดก่อนถึงรอหมูนุ่ยลายน้ำแข็งก่อน อืมเด้งๆเหมือนกันของเลยจำไว้เลยฟิตไว้อย่างเดียวทุกคนกินได้นาน ถ้าเรามาแช่ไว้ห้องห้องธรรมดานะมันจะอยู่ได้ไม่นานมันจะขึ้นสีเขียวเลยแหละ เนื้อล่มมั่งถ้าเป็นกุ้งก็คือเนื้อล่ม นั่นแหละต่างแต่เดียวมาฟิตไว้เลยทุกคนแรงที่น่ากินมันนะ น่ากินไหม เดี๋ยวตั้งมาชักผักนะไอ้นั่งมันนั่นนิด นี่เปรียมดับไปหมดเลยนี่โรหมูนุ่ยไหลน้ำแข็ง ได้เลยก็ มาค่ะทุกคนเสร็จแล้วดิ แต่เสียได้อย่างเดียวไม่มีแผ่นแป้ง น้ำจิ้มข้นๆเลยเนี่ย น้ำจิ้ม สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ยังรับชมยังติดตามและก็ยังเข้าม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 าชมนะ วันนี้เฟิร์นก็ไม่ตีทำไรถึงชวนพี่มาว่าทำเมี่ยงหมูกินกันดีกว่านะ เนี่ยก็มีฉันมีรั้ว แล้วก็มีหมูมีกุ้ง แล้วก็มีผักเนี่ยมีผักกวางตุ้งแล้วก็มีผักกาดข้าวนี่แหละแล้วก็มีผักไอ้ อะไรนะเขาเรียกสลัดแก้วไหมไอ้เรียกจัวแหละ มาค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย นี่ ตอนนี้นี่เกรมมันก็น่าร่อยนะ จิ้มข้นๆทุกคนนะ เผ็ดมากพี่
เผ็ด
อืม น้ำยาใหญ่ น้ำยาใหญ่ อืม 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 อร่อย อร่อยกว่าไอ้ว่าตาแดงแป๊บ ฮะ ได้ ตากล้องเหนื่อยไหม พุงเด้งๆเลยทุกคน โอ้ยไม่ต้องมาเบี้ย มันแกล้งกันชัดๆนะ คำใหญ่เกินใส่ข้าปลาไม่โจเลย ไม่เล่า <laughs> ไม่เล่านี่เลย ไปนั่งคอยก่อนเดี๋ยวต้องกินใส่ปลาอย่างเดียวจ้า ร่อยเซ็บมา อืม
มันไอ้นุ่งไงแต่ยับเมืองวันนะอยู่
อืม จริงมันจะไม่วันจริง จะไม่วันจริง อร่อย พักเดี๋ยวด้วย อืมมองมัน ปรุงล้วนๆ อืม ประกาศเตือนไม่หวาน มาเองมากิน
เอากินนะ
อืม
กินเดี๋ยวก็กิน
ยึดก่อน จับจับ
ไม่เองกินในเร็ดนะ
มาจับกล้องมา
กินในเร็ดอ่ะ
เดี๋ยวหยุดกล้องก่อนว่าพี่มากินกัน
กินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
เพชรเลยวะ เดี๋ยวน้ำก็ไปเอาทีหลัง แต่กล้องหน้ามันจะเจ้วอะนะ
อืม
มันไม่เหมือนกับกล้องนะ
เดี๋ยวได้รับหนึ่งเป็นเป็นไง
ปีใหม่มันอยากกินแบบไอ้โรแบบแผ่นแป้งงานทุกคนแต่ว่ามันไม่มีแต่บ้านเฟิร์นไม่มีค่ายมันของแบบนั้นน่ะ มันอยากกิน มือน้องกินเองไหมไม่กินมือน้องแข็ง เจ๋ววิ่งหรือ ไม่ทำย่อยเองนะ มาทุกคน เมี่ยงหมู <laughs> แล้วก็เมี่ยงกุ้ง โรนๆ ทำของมันเนี่ยแซ่บที่สุดเลย เริ่มไหม
อืม
ไม่ตกเลยนี่ทุกคนทุกคนกัน อืม ใส่บ้องเลย อืม ไม่รู้ยับแมงวันนะดูแล้วมัน
อืม
มันของจริง
อืม
ว่า ประกันนี่ว่าแมงวัน
ทำไม
คนละแบบอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
ไม่รู้เห็นประมาณนั้นแบบนั้นไหม
มันหัวเดียวกันไหมนี่ อืม
กับกับเตเราเก่งจืดแล้วมันพันเดียวมันไม่รู้น้องว่าตาแหล่บ่อยคุณพัน
กันเดียวนี่ยาม ไม่รู้
ดูไปรู้ละยับแมงวันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวแต่ไม่รู้เดี๋ยวต้องกินมันยับแมงวัน เดี๋ยวต้องกินเดี๋ยวนะแมงวันนี่กับของเลยเลยชัดจริง
เอาเอาเอาไป
นั่งคอยเลย
ไม่ต้องมายับไอ้
หนัวมาก